นี่เมื่อเช้ากูออกไปข้างนอกกับพ่อกูมาเว้ยเฮ้ยฟังดิเมื่อเช้ากูออกไปข้างนอกกับพ่อแม่กูมาเว้ยพาพ่อกูไปบริจาคไตแต่แม่งโคตรซวยเลยเอเพราะกูออกไปปากซอยเว้ยแม่งเสือกซ่อมท่อเว้ยหาไปไม่ได้พวกกวยมาตั้งไว้เต็มเลย ฮะเราบอกว่ากลวยอะไรเพื่อนใช่กล้วยสีส้มๆหรือเปล่าเออเออสีส้มๆใช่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 คราวน,นี้แม่กูโทรมาพอดีเขาบอกว่าให้รอก่อนเขาจะไปด้วยจะได้ไปช่วยกันดูแลกูกับพ่อกูเลยยังไม่ได้ไปเดียรอมม่อะไรนะเราบอกว่ารอแม่รอแม่ก่อนนะดีแล้วนายควรจะไปกันเป็นครอบครัวนะเพื่อนเออเออเออแต่กูคิดเหมือนมึงอะแต่พ่อกูบอกว่าให้ไปเลยไม่ต้องรอน,นุ่มคานเว้ยฮะเราบอกว่าสําคัญเว้ยสาคัญะ่ะนายก็ต้องรอแม่ ม่าก่อนจะไปเลยได้ไงอ่ะไปกันเป็นครอบครัวแหละดีแล้วอ๋อเออหูกูนี่แม่งแปลกๆไว้ช่วงนี้ก็คงงั้นนะนั่นแหละเว้ยสุดท้ายแม่กูมาพอดีกูเลยออกไปบริจาคตายกันเกือบค่ำปองตายพูดไรนะเราบอกว่าพ่อมีไตเหรอพ่อนายมีตาตเหรอจะไปบริจาคพ่อมีไต <c oughs> แม่ไอ้่อมีตาตพ่อไใครเขามีตาตกันทั้งนั้นแหละมึงหลอกยากูอยู่มึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอวะ